สิบสี่ สมุนไพรต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคไต เป็นอันตรายทำไตเสื่อมห้ามกิน สมุนไพรมีสรรพคุณมากมาย ยิ่งบางคนหลงเชื่อคำโฆษณาต่างๆ เมื่อรับประทานก็อาจส่งผลต่อโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ อย่างผู้ป่วยโรคไตหากรับประทานสมุนไพรเหล่านี้ ก็จะเสี่ยงทำให้ไตแย่ลง อาจส่งผลให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ มาดูกันเลยค่ะว่ามีสมุนไพรชนิดไหนที่ผู้ป่วยโรคไตต้องระวังบ้าง เห็ดหลินจือเป็นสมุนไพรจีนที่ดังมากๆ แต่ผู้ป่วยโรคไตหรือผู้ป่วยที่กำลังฟอกเลือด เมื่อรับประทานเข้าไปก็จะทำให้ไตต้องทำงานหนักมากขึ้น เพราะต้องขับสารเหล่านี้มากขึ้น จึงส่งผลเสียให้ไตเสื่อมและไตวายได้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานเพื่อคุณภาพสรรพคุณทางยามากมาย มะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง ซึ่งหากผู้ป่วยทานมากๆก็จะส่งผลให้ไตทำงานหนัก ถ้าหากไตขับโพแทสเซียมไม่ทันก็จะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจเสียชีวิตได้ มะเฟืองมีกรดออกซาเลตหรือกรดออกซาลิก ซึ่งเป็นกรดอินทรีย์ที่สามารถพบได้ในผักผลไม้ทั่วไป กรดออกซาลิกมีความเป็นกรดสูงกว่ากรดน้ำส้มถึง หนึ่งหมื่น เท่า โดยกรดที่อยู่ในน้ำจะไปจับกับแคลเซียมที่ไต หากผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง รับประทานหรือดื่มน้ำคั้นมะเฟืองมากเกินไป อาจเสี่ยงต่อการเกิดอาการไตวายเฉียบพลันได้ หญ้าไผ่น้ำ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ทำให้ไตต้องทำงานหนักมากเกินไป จึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง อาจทำให้เกิดอาการภาวะไตวายเฉียบพลันได้เร็วขึ้น ลูกเนียงหรือชะเนียง ลักษณะผิวสีน้ำตาลคล้ำ หรือน้ำตาลอมม่วงคล้ายเมล็ดถั่ว ซึ่งมีสารที่ก่อให้เกิดอาการพิษที่ชื่อว่ากรดแจงโคลิก ซึ่งเป็นพิษต่อไตอาจส่งผลให้ระบบไตล้มเหลวได้ ตะลิงปลิง มีกรดออกซาลิกสูงถ้านำมาปั่นเป็นน้ำรับประทานมากๆ จะทำให้เกิดการตกตะกอนของแคลเซียมในเนื้อไต อาจทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ ไคร้เครือมีรูปร่างคล้ายกระเปาะของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง สมุนไพรในตระกูลนี้ได้ถูกตัดชื่อออกจากตำรับยาแผนไทยในบัญชีหลักยาหลักแห่งชาติ เพราะเป็นพิษต่อตับไตและต่อมหมวกไต โดยทำให้เกิดไตวายและเป็นมะเร็งทางเดินปัสสาวะได้ ยอ มีปริมาณโพแทสเซียมสูง ในน้ำลูกยอมีปริมาณโพแทสเซียมประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิกรัม ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงการบริโภคยอและน้ำลูกยอ หญ้าหนวดแมว มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ทั้งยังมีปริมาณโพแทสเซียมสูงมาก ถ้าผู้ป่วยโรคไตรับประทานเข้าไปจะไม่สามารถขับโพแทสเซียมออกมาได้ จึงทำให้เกิดโทษกับร่างกาย ปอกะปิด ปอกะบิด การดื่มน้ำปอกะบิดอย่างต่อเนื่องจะส่งผลให้ไตต้องทำงานหนักมาก ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังไม่ควรบริโภคเพราะอาจทำลายตับไตได้ ต้นอ่อนข้าวสาลีหรือเรียกอีกชื่อว่าวิโทกลัส วิสกลัสนะคะ เป็นพืชมีปริมาณฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงมาก ผู้ป่วยโรคไตจึงควรหลีกเลี่ยงการรับประทาน ปวยเล้ง ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงการรับประทานผักปวยเล้ง เพราะมีปริมาณโพแทสเซียมที่สูง หากเกิดภาวะโพแทสเซียมเกิน ก็จะส่งผลให้ไตต้องทำงานหนัก ในการขับแร่ธาตุ หากรับประทานหรือนำมาปั่นแล้วดื่มมากเกินไป ก็อาจทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ เถาวัลย์เปรียง ลักษณะเป็นไม้เถาเนื้อแข็ง มีฤทธิ์แก้ปวด ช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อได้ผลชะงัก เช่นเดียวกับทานยาลดการอักเสบ จึงอาจส่งผลเสียต่อไตด้วย แครนเบอร์รี่เป็นผลไม้รสเปรี้ยวจึงมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ ช่วยรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบ ได้ผลดี ถ้าหากดื่มน้ำแครนเบอร์รี่เป็นประจำ ก็อาจส่งผลให้ระดับกรดซาลิไซลิกนะคะ ในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นได้จนเสี่ยงทำให้เกิดนิ่ว จึงส่งผลให้การทำงานของไตผิดปกติได้ ทุกวันนี้พี่เล็กลงคลิป YouTube ทุกวัน วันละสามคลิป เช้า เก้าโมงครึ่ง บ่าย บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ตอนหัวค่ำเกือบสองทุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ สิบเก้านาฬิกาห้า สิบเก้านาฬิกา สี่สิบห้านาทีค่ะนะคะ บางคนบอกทำไมไม่เอาเลขกลมๆ ก็ไม่รู้นะ กลายเป็นว่าพอลงอย่างนี้ อีกสิบห้านาทีสองทุ่มอะพูดง่ายๆมันก็เลยกลายเป็นชินนะคะนะคะ ก็เลยลงตอนนี้เป็นประจำเลยค่ะ ถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถเอาไปแชร์ได้นะคะ ให้คนที่คุณรักนะคะ แล้วก็เพื่อนๆได้ค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ เอ่อ ใต้ลิงก์ เอ่อ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กทำคลิปดีๆได้ โดยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆ มีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆออกมาได้ทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ